ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้ กลับมาฮอดแล้วนะครับก็อยากรู้ว่าไปหยัง ก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งกันต่อนะครับเด้อ เดี๋ยว ขอ ครับ มื้อนี้ก็มานี่ละ เดี๋ยวสิพาไปต่อว่าสิไปหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อนะครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับ มื้อนี้ก็สิพามาตกชิงหลิวนะครับ พี่น้อง อุปกรณ์ที่เตรียมมามื้อนี้อยู่ท้ายรถนะครับ ตามที่ติดท้ายให้ในหันเนาะที่ว่ามาหยังก็คือนี่มาตกชิงหลิวนี่แหละครับ คือตอนนี้เขาเอิ้นว่าเหนือเขื่อนราษีไศลเลยครับเด้อ พี่น้อง ก็สิมาลองเบิ่ง ก็ได้โทรหาทีมงานแล้วในหันครับว่า เพิ่นอยู่แถวนี้ก็สิมาหาเพิ่นอยู่นี่ว่าสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิลงไปติดตามกันเนาะลงไปหาเพิ่นลองเบิ่ง เพิ่นก็ว่าอยู่นี่เด็ดละเพิ่นก็นำก้นเพิ่นมาเนาะครับเนาะ เป็นหยังคือบ่ไปผู้เดียวครับเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังครับอยู่ข้างล่างเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปลงไปเตรียมอุปกรณ์ตกปลากันเนาะครับพี่น้องจังว่ากันเนาะครับเนาะ ครับกลับมาฮอดได้เลยครับพี่น้อง ตอนนี้กับทีมงานเพิ่นนั่งถ่ายอยู่สองคน เพิ่นก็ว่าหมานแล้วได้ผู้ละโตสองโตนี่แหละครับ ก็ เดี๋ยวว่านั่งเบียดกับเพิ่นลองเบิ่งครับเล่นกับมั่วใหญ่เป็นจังไดเนาะครับมื้อนี้เนี่ยวัดกันลองเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ มันก็แล้วแต่ไผหมาเนาะครับนั่งข้างกันว่าเป็นหยังเป็นหยังสิเว้าให้ฟังเด้อครับจักหน่อยจักหน่อยสิเว้าให้ฟังเป็นหยังคือบ่ไปผู้เดียว อยู่ในมูลนี่เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังครับเดี๋ยวผมจัดการอุปกรณ์เรียบร้อยก่อนนะครับเนาะตอนนี้ก็กางโต๊ะเรียบร้อยบ่รู้จะนั่งได้บ่ได้จมฮอดพื้นบ่ก็บ่ฮู้นะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้หม่องนั่งมันอยู่ในน้ำนะครับเด้อ อาจจะ ได้เห็นบ่ หลายปานใดเนาะครับ มัน อยู่ยากลงไปยากครับ หมายเพิ่นแต่กลัวสิย่างลงบ่ได้ครับไปฟังมูลนะครับตัวนี้ ก็เอิ้นมา ตรงเหนือเขื่อนขึ้นมาเป็นฟังมูลน่านครับ ทีมงานเพิ่นเอามาแล้วครับ เอามาแล้วปลาหยังน้อบัดนี้ครับเอา ลองเบิ่งรุ่นไปน้ำเพิ่นก่อนเนาะ แหม บรรยากาศดี โอ้ปลาเก้งครับ แต่ว่ามันตัวงามครับเอา เพิ่นก็ว่าหมานแล้วปลาเก้งตัวนี้ก็ซ้ำ4 นิ้วนะครับเนาะ โอ้ ปลาเก้งกับตัวงาม แถวนี้เขาเอิ้นว่าปลาขี่ก้างเนาะครับเนาะมาตกปลาขี่ก้างกันเพิ่นว่าเอาเบิ่งกันไปเพิ่นก็หมานแล้ว ผมก็ฮอกกะลง เอาลงไปก่อน ครับ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับเหยื่อกับกระป๋องเก่านี่แหละครับ ใส่อุปกรณ์เรียบร้อยตั้งทุ่นเรียบร้อยวางโยนเหยื่อเรียบร้อยครับแต่จมลิบ สิได้ตั้งไม้กับว่าจัก ตอนตั้งหนึ่งหันก็ยังพอดีอยู่ ครับ กับทีมงานเพิ่นกระตกขั้นสี่หาเนาะครับเนาะระยะนั้นนั่งเบียดกันเลยแหละครับตอนนี้นั่ง ชิงดำชิงแดงกันเลยนะครับ แต่ปัญหาคือเจ้าของสันก็มูจะป่าที่เขามาหาเจ้าของบ่เนี่ยนะครับ กับบ่ฮู้แหละครับเบิ่งกันไปเนาะพี่น้อง ว่ากันไป ครับ คือสิบ่เห็นทุ่นเนาะครับคือสิไกลเกินระยะนี้เนาะครับเนาะ กะยังเงียบอยู่เลยครับมาทีหลังเพิ่นก็วัดอยู่ แต่ว่าเจ้าของยังเงียบอยู่ครับบ่เป็นหยังนั่งต่อไปครับ เรื่องปกติครับการตกปลามีปลาเข้าก็กินปลาบ่เข้าก็บ่กิน
ปลาธรรมชาติ
ครับปลาธรรมชาติมันเล่นมันมีหลายรูปแบบครับแต่ว่าก็มันเข้ามันกินมันก็ม่วนในรุ่นทุกปลาเนาะครับเนาะ ก็มาเว้าต่อไปว่าเป็นหยังคือบ่ไปผู้เดียวคือบ่ไปนั่งอยู่ผู้เดียวผมก็ ค้างคาไว้ให้เนาะครับนะสิบอกให้ฟังว่าไปนั่งอยู่ผู้เดียวนึงครับงูหลายครับ ครับงูเหลือมอยู่แถวริมมูลแต่นี่มันหลายครับอันตรายครับที่เกิดขึ้นได้ก็คือ พยายามมีหมู่ไปนั่งอยู่ข้างมูลครับไปนั่งมีหมู่ครับต้องมีหมู่ อย่างหน่อยๆก็ปลอดภัยเนาะครับเนาะพี่น้อง ที่บอกให้ฟัง สองกันนึงครับไปนั่งผู้เดียวครับปลาซิวหลายครับโยนเหยื่อลงไปกินจนเบิดครับ <laughs> บ่ฮอดพื้นจักเถื่อปลาอื่นบ่ได้กินครับนี่ล่ะสองข้อหลักๆเลยครับตอนนี้ก็คือเป็นอย่างที่มันนำมาหาหมู่บ่ได้ว่าเบียดหมู่เลยว่ามันกินดีบ่ดีเด้ครับก็อยากไปนั่งอยู่ผู้เดียวอยู่ครับแต่ว่าก็สองข้อนี่ครับเกิดปัญหาที่ไปตกมา 2-3 มื้อมื้อนี้ครับเนาะพี่น้อง ก็สิหาว่าบ่เว้าให้กันฟังเนาะครับเนาะก็มาลุ้นกันต่อไปพี่น้องตอนนี้ทุนก็ยังแน่นิ่งอยู่ครับ แน่งสนิทสิทธิ์โสธรเลยแหละครับอ้าวเบิ่งกันต่อไปพี่น้องเนาะ ทีมงานถือกันเลยครับปลาเก้งครับปลาเก้งปลาเก้งใหญ่ ใส่กันซ้ำฝ่ามือครับถือว่าใส่งามนะครับเนาะ ปลาขี้ก้างปลาเก้งใหญ่ครับทีมงานกัน ครับแต่ผมยังเงียบอยู่ครับ เบิ่งแต่ของทีมงานนี่ไปซะก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าระยะของผมอาจจะบ่ถึงปลานะครับเนาะใส่งามใส่งามเอา มาอีกแล้วนะครับทีมงาน แต่ผมก็ยังศูนย์อยู่ครับ ปลาบักม่วงหน่อยนะครับเด้อ ถือว่าเพิ่นก็ยังหมานแต่ผมนี่บ่หมานนะครับตอนนี้ ปลาเขาบ่ฮอดครับ มาทีหลังหมู่คันกับสันก็หมู่ครับ ก็ฮู้อยู่ว่ามันบ่ฮอดครับแต่ว่าก็ต้องทำใจนะครับ ผมก็ทิ้งไป อ้อยไปเกือบเบิด ถ้วยแล้วครับ ลองสู้ต่อไปครับ ครับ
คัน ลง
ทีมงาน
คันลงสั่น
กำลังเยอะนะครับเด้อ รู้สึกจะเป็นปลานกเขาครับ
เยื่อขั้นนี่ไอ้คันร้อยขั้นคือขาด
คือ ใส่ 5-6 ขีดนะครับเด้อ
โล โลอยู่
เอา
ใส่โลอยู่
ของเขากัน นะครับลุ้นกันไป ของผมยังแน่นิ่งใส่กันนี่อยู่ครับแต่ว่าของทีมงานก็กินแหละครับ ก็บ่เป็นหยังครับ คือก็ลุ้นกับทีมงานไป ไผได้ก็ดีใจนำแล้วครับเนาะ เบิ่งกันไปเบิ่งกันไปพี่น้อง เพิ่นว่ามันใส่งามนี่แหละถึงได้มานี่ครับแต่ว่าปัญหาเจ้าของคันเจ้าของบ่ถึงระยะเพิ่นที่เพิ่นเล่นเนาะครับเนาะ มันก็เลย ยังได้ลุ้นน้อยอยู่ ใจเย็นๆใจเย็นๆคอยเอามันเข้ามา ปลานกเขาใส่โลนะครับเนาะใส่งามใส่งาม เอา เพิ่นหมานเพิ่นหมาน เบิ่งกันไปพี่น้องเบิ่งกันไป เนี่ยเล่นเลี้ยวครับมันก็สิเอายากจักหน่อยครับ ปลาใส่งามเป็นของผมนี่บ่ปลานี่บ่ไปแล้วครับขาดปืดแล้ว <laughs> คอยเล่นกันไปคอยเล่นกันไป
ตักมันดีเราได้เลย
มันหูมันหูใจเจ้าน้ำไปจะเอาแนวตักน้ำไปตั้งแนวตักไปซื้อ
เอาพิมพ์ไว้ซะก่อน
ลากปลาเขามาหามัน อย่าไปตีแนวตักกันลากปลาเขามาใส่มัน ของเจ้าของบ่ได้ก็เลยเว้าได้นะครับ <laughs> เบิ่งกันไปเนาะครับพี่น้องปลาใส่งามใส่งาม
บ่แดด
นั่นละข่าวแนวตักแล้วคือจบครับเอ้าปลานกเขา ใส่งามใส่งามครับเอ้า ครับตอนนี้ก็ได้ย้ายหมายออกมาหม่องใหม่แล้วครับเนาะ สู่คัน45เพิ่นบ่ได้ครับปลามันเข้าฮอดระยะ45 39ผมเข้าบ่ฮอดครับ ก็เลยได้ย้ายมาข้างๆกันนี่แหละครับข้างต้นไม้ข้างนี้ มาลองเบิ่งหม่องนี้ลองเบิ่ง สิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ครับ กระดุนเนาะครับเนาะ ย้ายหม่องมา ได้ปลาหางแดงหน่อยตัวนึงแล้วตอนนี้ก็รุ่นอยู่ครับ ทุ่นดิ่งหน้าดิ่งหลังอยู่ ลงทีละยิดยิดลูปปลาหยัง จักสิถืกบ่ถืก ลุ้นกันต่อไปพี่น้อง กินคอยแห้งครับจักสิวัดจั่งใด ลงทีละเครื่องขอเครื่องขอ บรรยากาศดีครับห่มคือกัน ลมก็โชยๆเบาๆพอดีบ่เอาหลาย ปลาก็กินควายคือกันครับ ลุ้นกัน พออยู่โซนนี้มันจะมีปลาใหญ่หลายครับบ่ต้องลุ้น ผมใส่เบอร์กามาเบอร์ 0.5 ครับ กะปลาน้อยอาจจะวัดบ่ถืก บ่ถืกครับ เนาะ บ่ถืกบ่ถืก นะครับผมใส่กับ กามาเบอร์ 0.5 นะครับเนาะ ใส่น้อยกว่านี้ก็ลำบากเพื่อถืกปลาใหญ่เนาะครับเนาะโอกาสที่จะล่ามมีหลาย เบิ่งนำกันต่อไปพี่น้อง หากินน้ำฟังมูลนี่ครับมันก็ ดีอย่างได้รุ่นทุกป่าครับ แต่มีทุกป่าครับ หนึ่งหันทีมงานก็เอาปลานกเขาใหญ่ขึ้นแล้วตัวนึงครับเนาะใส่งามใส่กิโลอยู่ครับ รุ่นคือกันสิได้ไปคือเพิ่นบ่นะ เนาะพี่น้องเนาะ รุ่นน้ำกันไป ปลาเก้งก็ใส่งาม ทุ่นก็ขยับอยู่ครับตี แต่ว่าปลาก็ จักสิเป็นปลาหยังไงครับลุ้นนำกันไปพี่น้อง อ้าวครับพี่น้อง ถึกแล้วครับ หางแดงหางแดง ใส่พอประมาณนะครับเนาะ หลุ่นจนว่าครับ ตัวที่สองแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แตกแล้วตัวที่สอง จริงๆตามสไตล์หางแดงมันต้องกินแห้งกว่านี้ครับนี่กินคอยแห้งครับ สกิดจักจักจัก ครับลุ้นกันต่ออีกพี่น้อง เบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ตกหลิวมันต้องใจเย็นครับ นั่งเบิ่งทุ่นอย่างเดียวนะครับ มาแล้วครับมาแล้วใส่งามครับมาแล้ว ครับ เบิ่งกันเอาพี่น้องเบิ่งกันเอาปลาเก้งนะครับปลาเก้ง ใส่งามครับใส่งาม แตกแล้วครับแตกแล้วเห็นไหมครับ นะครับเนาะ เดี๋ยวผมปลดปลา ใส่งามเลยครับ ครับปลาเก้งใส่นี้นะครับเนาะ ถือว่าโอเคครับใส่5 นิ้วครับโอเคครับ ไปน้ำกันไปพี่น้อง ลุ้นกันต่อนะครับพี่น้องเนาะ ไม่งั้นกันปลา เอ้ยบ่ถือครับโอ้ลงอย่างงาม โอ้ย กัน ทุ่นไหลลงวึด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 บ่ถือครับ เบิ่งกันต่อนะครับคือจะบ่เห็นทุ่นครับระยะคือสิไกล เอ้ย บ่ถืออีกครับพี่น้อง โอ้ แสดงก็ปลาเขาแล้วครับตอนนี้มีรุ่นแล้วครับ อย่าบางสั้นไหมล่ะ แม่น้ำบักใหญ่หนึ่ง จุกูจุกูจุกูจุฝุ่นกับเอิญมาได้ไหมล่ะ <laughs> นกเขาบ่ย่านย่านแต่บักอีหยังก็บัก บะโจกนี่บักตอร์ปิโดนี่ ของแท้เขา ว้ายบ่ถือกอีก <laughs> โอ้ย บ่ถือกอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลงยังจำมิดเลยลูกนี่ บ่ถือก เก่งของมันเก่งของมัน บ่ท่าถอนดอกท่าบ่ได้ ว่าแต่มันขยับด้วยกันจะซัดเลยก็ดีใจแล้ว บ่ถือกอีกบ่ถือกบ่ถือกบ่ถือก ครับหนึ่งหันกับปลาเก้งขึ้นเลยครับเอ้ยปลาหางแดง ขึ้นถึงหนึ่งแล้วครับวัด เกือบ10เทื่อครับได้ตัวหนึ่ง โอ้ กินเนียนของมันแท้นะครับ เบิ่งกันต่อไปพี่น้องเอ้ย บักท้องลงกันเจอปลานกเอ้เขาใหญ่เฮ็ดจั่งใดปลา บ่ถืออีก ครับตอนนี้ก็เวลาใกล้สิเบิดแล้ว ลุ้นกันจนว่าจั่งใดก็บ่ถือจักเป็นปลาหยังก็บ่ฮู้ ไม้สุดท้ายนะครับลองเบิ่งลุ้นกันนำกันไป ว่าสิเป็นจั่งใด เบิ่งท่าแล้วคือสิบ่ถือคือเก่าล่ะครับ ลุ้นกันไปเบิ่ง โอ้ วัดจนเหงื่อแห้ง แขนปวดเบิดละวัด บ่ถืกจักเทื่อ
จับเลยบ่
จักสิเป็นปลาหยังบ่ฮู้ บ่ถืก
ปลาหยังวัดบ่ถืก ลงกันนิ่ม กันนวล ทอดก็ดี
คือสิเป็นปลากุ่มเข้า ปลาใหญ่บ่เข้า
ได้บ่
ได้ปลาสี่ห้าตัว
ปลากุ่ม
บ่ ได้ปลาเก้งตัวหนึ่ง หางแดงสามบ่ คือสี่ประมาณนี้แหละ ลุ้นดอกสุดท้ายลองเบิ่งกัน ลงเทื่อหน่อยเทื่อหน่อยอีนี่ ยิดยิดยิดลงไปกัน บ่ถ่า ฮะ บ่ถืกเด้อพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้ว เป็นเวลา 6 โมงแลงแล้วครับ มาลุ้นเก็บ กำลังเก็บของกันครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันมื้อนี้ ลุ้นปลา แต่ลุ้นปลาใหญ่หลายครับ วัดปลาน้อยก็บ่ถืก เอ้ย โอ้ยครับ ได้ปลาเก้งตัวหนึ่งกับปลาหางแดงอีกสาม ได้สี่ตัวครับ พอได้ต้มให้ลูกน้อง เอ้ย พอได้ทอดให้ลูกน้องนะครับเนาะ ลุ้น